ในส่วนภาพใหญ่นะครับมาอยู่ทางฝั่งนะครับฝั่งศาลสหรัฐนะครับแต่เป็นฝั่งศาลอุทธรณ์ครับผมเพราะว่าคดีเนี่ยเป็นภาคต่อนะครับเพราะว่าภาคแรกเลยเนี่ยคือว่ามี
อืม ครับผม
กลุ่มธุรกิจบางกลุ่มเนี่ยเขายื่นเรื่องไปที่ศาลการค้าระหว่างประเทศเป็นศาลชั้นต้นบอกว่าเนี่ยการขึ้นภาษี reciprocal tariff ของทรัมป์เนี่ยดูแล้วไม่น่าจะใช่หน้าที่ของทรัมป์อาจจะเป็นหน้าที่ของสภาคองเกรสนะครับผมก็ศาลอุทธรณ์ก็รับเรื่องนะครับล่าสุดนะครับมีคำวินิจฉัยออกมานะครับว่าการขึ้นภาษี
เออ
reciprocal tariff เนี่ยโดยการประกาศภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า IEEPA เนี่ยเขาไม่สามารถทำได้เพราะว่าการใช้คำสั่งนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของสภาคองเกรสเพียงผู้เดียวครับผมส่งผลให้ทางคุณทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่สามารถขึ้นภาษี
ครับ
reciprocal tariff ได้นั่นเองครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงสั้นๆเนี่ยโอเคอาจจะมีความกังวลบ้างแต่ว่าในส่วนของคำสั่งของศาลอุทธรณ์เนี่ยเขาจะมีผลในวันที่ 14 ตุลาคมครับผมก็ในส่วนของตัวหุ้นส่งออกนะครับรวมถึงหุ้นในกลุ่ม Global Play บางกลุ่มเนี่ยเราเชื่อว่าอาจจะได้ sentiment เชิงบวกในบ้างนะครับในส่วนของประเด็นภาษีที่ผ่อนคลายลงนะครับแต่ว่าขอโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่าทางคุณทรัมป์เองเนี่ยรัฐบาลทางคุณทรัมป์เองเนี่ยยังสามารถยื่นฎีกาได้อยู่
อืม ครับ
ยังสามารถยื่นเรื่องต่อไปถึงศาลสูงสุดได้นะครับผมอันนั้นคือประเด็นที่1นะครับแล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยคือว่าในตารางด้านขวาเนี่ยภาษีรายสินค้านะครับที่ไม่ได้อ้างอิงกฎหมายการประกาศภาวะฉุกเฉินระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นภาษีรายสินค้านะเขาอ้างอิงมาตรา 232 ของทางฝั่งสหรัฐเองครับเช่นเหล็กอลูมิเนียมยานยนต์แล้วก็ทองแดงเนี่ยอันเนี้ยภาษีนี้ยังมีผลอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้รับผลกระทบนะครับเราแยกเป็นคนละส่วนกันดังนั้นเนี่ย
ครับ ครับผม
ในส่วนของการลงทุนหุ้นกลุ่มส่งออกรวมถึงหุ้น Global Play เนี่ยช่วงสั้นเนี่ยเราแนะนำเชิง trading ไปก่อนนะครับในส่วนของทางศาลฝั่งสหรัฐนะครับก็จบไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของในประเทศกันบ้างนะครับก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องศาลเหมือนกันนะครับผมแต่ครั้งนี้เป็นศาลธรรมนูญครับผม
อืม อืม ครับ
ก็เมื่อวันศุกร์นะครับศาลธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยให้ทางนายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารนะครับพ้นจากตำแหน่งครับผมผลกระทบที่ตามมาเนี่ยคือว่าครม.ที่ทางคุณแพทองธารเนี่ยแต่งตั้งเนี่ยก็จะพ้นจากตำแหน่งไปด้วยนะครับแต่ว่าคำสั่งเนี่ยมีผลการพ้นจากตำแหน่งก็จริงเพียงแต่ว่า
อืม
ให้ทั้งนายกและครม.เนี่ยยังอยู่รักษาการต่อนะครับ
ครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงนะขั้นตอนต่อไปเนี่ยทางประธานสภานะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเรียกประชุมเพื่อทำการโหวตนายกคนใหม่ครับผมไทม์ไลน์เนี่ยเราเชื่อว่าจะเริ่มต้นโหวตเนี่ยในวันที่
อืม
3-5 กันยายนนี้เลยก็ช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์นี้ครับผม
อา ครับก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับ เรื่องการเมืองภายในประเทศนะครับยังไงก็ต้องติดตามนะเพราะว่าเกิดในระหว่างสัปดาห์ก็จะเป็นปัจจัยเข้ามา
ครับ
ให้ตลาดเนี่ยมีการผันผวนได้นะครับ
ครับ โอเคครับทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเนี่ยในช่วงต้นหรือกลางสัปดาห์เนี่ยก็คงเป็นช่วงที่ทาง พรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงพรรคฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะเดินสายเจรจา
ครับ
เจรจากันบ้างว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติจำเป็นต้องโหวตนายกคนใหม่จริงๆเนี่ยจะโหวตใครนะครับผมก็ประเด็นตรงนี้เนี่ยเลยส่งผลทำให้ในช่วงระหว่างนี้เนี่ยช่วงต้นๆสัปดาห์เนี่ยวันจันทร์วันอังคารเนี่ยตลาดหุ้นไทยยังสามารถผันผวนได้อยู่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าความผันผวนเนี่ยจะผันผวนในลักษณะที่จำกัดนั่นเองครับทำไมถึงเชื่อเช่นนั้นตารางแรกเลยตารางด้านซ้ายเลยเนี่ยคือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ตลาดเนี่ยกลัวกันมากเลยเนี่ยคือเรื่องงบประมาณล่าช้า
อืม อืม ครับ
ทีนี้ในส่วนของเรื่องงบประมาณล่าช้าเนี่ยเราเชื่อว่าจะมีโอกาสน้อยนะครับที่ประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการพิจารณางบประมาณนะเพราะว่าสสเนี่ย งบประมาณปี 69 เนี่ยผ่านกระบวนการพิจารณาของสสเรียบร้อยแล้วครับผมขั้นถัดไปเนี่ยก็คืออยู่ในการพิจารณาของสวนะครับซึ่งสวเนี่ยจะพิจารณาในวันที่
ครับ
1-2 กันยายนนี้ครับผมก็ช่วงต้นสัปดาห์พอดีเลยพอสวพิจารณาเสร็จนะครับก็จะส่งต่อให้ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าต่อไปครับผมเราก็เลยเชื่อว่ากระบวนการตรงนี้เนี่ยตราบใดที่ยังดำเนินการได้ต่อเดินหน้าได้ต่อเนี่ยเชื่อว่าความผันผวนจะจำกัดอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2เนี่ยรูปทางขวาครับเราจะพบว่าเนี่ยอันนี้เราอิงสถิติย้อนหลังนิดหนึ่ง
อือฮึ ครับ
สมัยคุณเศรษฐาอันนี้ใกล้ๆเลยปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
อีกช่วงหนึ่งคือย้อนกลับไปไกลหน่อยสมัยคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ครับผมก็คุณเศรษฐาคุณยิ่งลักษณ์รวมถึงคุณปัจจุบันคุณแพทองธารเนี่ยก็ดูมีความบริบทอาจจะคล้ายๆกัน
อืม
นิดนึงนะก็คือว่าเขา ถูกศาลวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนะครับผมทีนี้เนี่ยแน่นอนว่า reaction ของตลาดกรณีอิงของคุณเศรษฐาแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแน่นอน พอวันแรกตลาดรับข่าวตลาดผันผวนเชิงลบอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้าดู magnitude ดีๆเนี่ยมันไม่เยอะมันลบลงไปเนี่ยค่าเฉลี่ยราวๆสัก
ครับ
1.2% ถ้าจำกันได้นะครับวันศุกร์ตลาดลบกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
พอดีเลย
ใกล้เคียงกันเลยครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าสถิติตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดซ้ำรอยเหตุการณ์เดิมนะครับดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยเชื่อว่าตลาดจะตั้งหลักได้หลังจากนั้นแล้วก็ทยอยปรับขึ้นต่อไปครับผมเพื่อรอดูปัจจัยใหม่ที่จะมากระทบภายหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจัยต่างประเทศเองรวมถึงปัจจัยภายในเรื่องของความคืบหน้าการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วย
ครับ
ครับแต่ว่าแน่นอนครับเพื่อความไม่ประมาทนะครับผมเราก็เลยประเมิน downside ของ SET Index เบื้องต้นนะครับว่าถ้าเกิดสมมติเกิดกรณี worst case เลยยุบสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาจริงๆผลกระทบจะเป็นอย่างไรนะครับกรณีแรกเลยเนี่ยโอเคกรณีดีสุดก่อนไม่ยุบแล้วก็สรรหานายกคนใหม่เนี่ยมาจากตามกระบวนการปกติเลยแล้วก็
อืม ครับ
ไม่ชักช้าด้วยโอเคไม่ชักช้าปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเราเชื่อว่าเนี่ยกรณีนะครับเนี่ย <coughs> กรณีนี้เนี่ย SET Index เนี่ยจะแกว่งอยู่ที่ในกรอบราวๆ 1,228 ถึง 1,358 ครับก็นับว่าค่อนข้างที่จะกรอบปัจจุบันรวมถึงยกสูงขึ้นไปนิดนึงด้วยครับอันนี้เนี่ยเราทำ sensitivity จากกรณีในส่วนของการปรับ market risk premium เป็นหลักครับผมเพราะว่าเราเชื่อว่าเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันจะเป็นเชิง sentiment เป็นหลักนะครับเพราะว่าผลกระทบต่อในเชิงเศรษฐกิจจริงๆเนี่ย
อา
ช่วงตะกี้เรากล่าวไปแล้วว่าถ้างบประมาณยังเดินหน้าได้ไม่น่ามีปัญหา ซึ่งถ้าเกิดสมมติเป็นกรณี worst case เนี่ยครับเกิดการยุบสภานะครับแล้วก็ส่งผลให้ทางงบประมาณปี 69เนี่ยครับมีความเสี่ยงที่จะล่าช้าออกไปนะครับจะด้วยสาเหตุทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เราเชื่อว่าเนี่ยประเด็นกรณีนี้เนี่ยจะกดดันให้
ครับ
SET Index นะครับปรับลงมานะครับเทรดในช่วงที่ต่ำลงมาได้นะครับช่วงนี้นะครับโอกาสเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสัก 1,119 จุดถึง
อืม
1,227 จุดครับก็นับว่าต่ำกว่าปัจจุบันอยู่เล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าเชื่อว่าจะไม่มากนะครับเพราะว่าเราให้น้ำหนักกรณี downside เนี่ยแค่ 20% เองเพราะว่าเราเชื่อว่าเนี่ย ทาง ทางงบประมาณเนี่ยไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากจากกรณีของการเมืองที่ยังไม่แน่นอนครับ
ครับผมเนาะก็ฝากกันไว้นะครับ
จะเป็นในลักษณะนี้ครับ ครับผมกรณีสุดท้ายนะครับสำหรับหุ้นนะครับที่น่าเก็งกำไรนะครับเพราะว่าเนี่ยเราเนื่องจากว่าเรามีกรณีของการแต่งตั้งนายกคนใหม่ครับแน่นอนว่าก็ต้องเปิดรายชื่อดูว่าทางแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคที่เสนอมาเนี่ยมีใครบ้างนั่นเองนะครับอย่างกรณีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยโอเคเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เขามีถึง3คนเลยมีคุณเศรษฐามีคุณแพทองธารแล้วก็คนล่าสุดเนี่ยก็คือคุณชื่ออะไรนะคุณชัยเกษม
ครับ อืม ครับ
นั่นแหละครับผมก็พรรคอื่นๆเนี่ยก็มีอยู่นะครับเราให้เรียงไปตามตารางนี้นะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของหุ้นที่เชื่อว่าน่าจะได้ sentiment เชิงบวกในส่วนใหญ่แล้วหลักๆเนี่ยมันจะเป็นหุ้นในกลุ่มค้าปลีก
อืม
กลุ่มการเงินแล้วก็กลุ่มอาหารและเครื่องดื่มนะครับทำไมถึงค่อนข้างที่จะกลุ่มนี้เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะได้ sentiment เชิงบวกโอกาสได้อาจจะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าจะไปอิงตามนโยบายที่พรรคการเมืองเขาเคยหาเสียงกันไว้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วแน่นอนเขาเน้นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยแล้วก็กลุ่มเกษตรกรเป็นหลักนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยผลกระทบที่ตามมาเลยคือว่าหุ้นที่จะได้ประโยชน์ในส่วนของนโยบายดูแลผู้ที่รายได้น้อยแล้วก็เกษตรกรเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับการเงินครับผมแล้วก็อาหารและเครื่องดื่มนั่นเองครับก็สามารถหยิบไปเก็งกำไรกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากสามารถเก็งกำไรประเด็นนายกคนใหม่
ครับ อืม ครับได้เลยนะครับก็เดี๋ยวต่อไปก็ไปต่อในส่วนของ
ครับ
KTX AHEAD นะซึ่งจะเป็นภาพระยะกลางนิดนึงนะอันนี้ก็เอาภาพของแมกโครมาคุยนะครับก็เป็นภาพของดอกเบี้ย
ได้เลยครับ ครับ ครับโอเคครับในส่วนของตัวดอกเบี้ยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงต้นของเดือนกันยายนนะครับผมขอ recap ช่วงต้นเดือนสิงหาคมนิดนึงนะครับช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยตลาดการเงินโลกค่อนข้างปั่นป่วนนะครับถ้าใครจำกันได้ในรูปทางขวาเราจะพบว่าเนี่ยช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยมีกรณีที่ทางกระทรวงแรงงานสหรัฐเขารายงานข้อมูลเดือนกรกฎาคมออกมาแต่มีการถอยไปปรับลดข้อมูล non farm payroll 2 เดือนก็คือเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนาปรับลดลงพอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้นะครับวันศุกร์นี้เนี่ยจะมีการรายงานภาวะตลาดแรงงานของสหรัฐออกมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าตลาดจะจับตาค่อนข้างใกล้ชิดเลยครับผมว่าการตัวเลขที่ปรับลงมาเนี่ยมันจะมีแนวโน้มปรับลดลงต่อในอนาคตหรือเปล่าหรือเป็นแค่การปรับลงเพียงแค่ชั่วคราวมี
อืม อืม
error แค่ช่วงสั้นๆที่เหลือ
ครับ
เศรษฐกิจการตลาดแรงงานยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราอิงจาก
อืม
consensus เนี่ย อัตราการว่างงานเนี่ยมีแนวโน้มขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นมาอยู่ในระดับจุดสูงสุดในรอบเกือบ1ปีเลยก็เลยเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยยังสนับสนุนมุมมองของตลาดครับที่คาดว่าเฟดนั้นจะลดอัตราดอกเบี้ยลงปีนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยในเดือนกันยายน
ครับ เนาะก็ไปดูนะครับตัวตารางนะครับที่เขาก็จะไปรวมข้อมูลของ future แหละ
ครับผม
นะครับแล้วก็บอกมาว่า future ตลาดที่เขาเทรดกันเนี่ย active เนี่ยเขาดูกันที่อยู่ที่ตรงไหนกันอยู่
ครับ
นะซึ่งถ้าตามนี้เนี่ยก็คือเดือนกันยานะ
ครับ ครับผม
คัดหนึ่งรอบเหรอ
ครับผม
นะที่
คัด 0.25% ครับผม
86%
ครับอันนี้คือความน่าจะเป็นโอกาส probability ที่ตลาดกำลัง expect นั่นเองครับ ก็
เนาะ
นับว่าแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเฟด cut ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราเชื่อว่าเนี่ยถ้า assume ว่าเนี่ยคือการส่งสัญญาณอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่แตกต่างจากครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเนี่ยก็จะมองว่าเนี่ยเฟดนั้นเนี่ยมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหากเราถอยกลับไปช่วง หากเรามองไปข้างหน้าสักประมาณช่วงถึงปลายปีนี้จนถึงครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยเฟดมีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยได้ราวๆ
อืม
4-5 ครั้งเลยครับก็นับว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับทีนี้เนี่ยพอเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงค่อนข้างเยอะเนี่ยแน่นอนว่าอัตราผลตอบแทนฝั่งสหรัฐมันย่อมไม่สูงพอย่อมไม่สูงปุ๊บเนี่ย
ใช่ ผลตอบแทนของพันธบัตร
ใช่ครับผม
ครับ
ครับผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมันย่อมไม่สูงนะครับรูปทางขวาเนี่ยเราก็เลยใส่เส้น guideline ลูกศรสีแดงเข้าไปนะครับว่าเนี่ยทางฝั่งสหรัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดลง ครับผม
คือวันนี้เนี่ยนะครับแท่งสีฟ้าตรงกลางนะคือสหรัฐ
ครับ
Real Rate ก็คือนะครับเอาตัว Bond Yield นะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปัจจุบัน
ครับผมตั้ง ครับผม
ไปลบกับ
อัตราเงินเฟ้อครับผม
เงินเฟ้อเนาะได้ 1.8 แต่มุมมองก็คือดอกเบี้ยจะต้องถูกลดลง
ครับ ครับผม
ถูกปรับลงเพราะงั้น
ดังนั้น
ผลตอบแทนที่แท้จริงของสหรัฐจะลงอีก
ครับผม
พอลงอีกนะครับโดยเปรียบเทียบแล้วนะเงินนะครับเงินจะหาที่ที่ได้ผลตอบแทน
สูง
ที่
ครับผม
ปรับความเสี่ยงแล้วที่ปรับเงินเฟ้อแล้วสูงที่สุดนะมันเหมือนเป็นกฎของโลก
ใช่ครับใช่ ครับ ครับผม
เหมือนกฎของน้ำไหลไปอะนะครับ
ครับจริงๆก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่แล้วเราลงทุนเราย่อมคาดหวังผลตอบแทนที่สูงอยู่แล้วครับผมถ้าเกิดสมมติเรามี option อย่างเงี้ยเราลงทุนที่ไหนก็ได้เรา ก็จะมีโอกาสที่จะ prefer สถานที่หรือว่าแบบพื้นที่การลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงกว่าอยู่แล้วครับผมดังนั้นเนี่ยในกราฟทางด้านซ้ายนะครับ ขอโทษในกราฟทางด้านขวานะครับแท่งด้านซ้ายเนี่ยเราเชื่อว่าเงินจะ move จากประเทศที่อยู่ในแท่งด้านซ้ายไปหาประเทศในแท่งด้านขวาได้นั่นเองครับผมทีนี้เนี่ยแท่งด้านขวาเนี่ยมีประเทศไทยอยู่ด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของไทยกันบ้างนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยสักประมาณช่วงวันพุธหรือวันพฤหัสนะครับจะมีการรายงานอัตราเงินเฟ้อนะครับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยตะกี้ที่พี่บิ๊กกล่าวไปก็คือว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการคำนวณ real rate เหมือนกันเราเชื่อว่าอัตราเงินเฟ้อของไทยในส่วนของข้อมูลเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับอันนี้รูปทางซ้ายเนี่ยอิงจากประมาณการของกระทรวงพาณิชย์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอสมมุติเนี่ยแน่นอนว่าในอัตราเงินเฟ้อของไทยที่ต่ำเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเศรษฐกิจไทยชะลอตัวนะครับเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยยังทรงตัวสูงอยู่แต่ว่ามันมาจากค่าครองชีพของเราที่ต่ำนะครับเพราะว่ามีมาตรการอุดหนุน
ครับ อืม
ทั้งค่าไฟแล้วก็ราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลงด้วยครับดังนั้นเนี่ยพอเงินเฟ้อไทยยังต่ำอยู่เนี่ยก็เลยหนุนให้ตัว real rate ของไทยหรือ real yield ของไทยเรายังทรงตัวสูงอยู่นั่นเองครับประกอบกับในทางด้านขวาเราเชื่อว่าเนี่ยโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายตรงนี้เนี่ยมีไม่เยอะมากเพราะว่าแน่นอนปีนี้ลดมา4ครั้งแล้วอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่ำสุดในรอบกว่า
ครับ ครับ
5 ปีแล้วแล้วก็ในส่วนของมุมมองแบงก์ชาติต่อประเด็นเรื่องทางการเมืองนะครับวันศุกร์เนี่ย ทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ชี้แจงออกมาอยู่พอสมควรว่าเนี่ยในเรื่องการเมืองเนี่ย เขาก็มองเหมือนที่เรามองแล้วคือว่างบประมาณเนี่ยเดินหน้าได้พองบประมาณเดินหน้าได้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่กระทบมุมมองเศรษฐกิจของทางแบงก์ชาตินั่นเองพอไม่กระทบมุมมองเศรษฐกิจแบงก์ชาติก็ไม่กระทบมุมมองทิศทางอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติตามไปด้วยนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยโดยสรุปเลยเนี่ยเราเชื่อว่าในส่วนของผลตอบแทนฝั่งสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับที่ฝั่งผลตอบแทนของไทยเนี่ยยังมีแนวโน้มทรงตัวสูงอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยภาพระยะกลางของเราเนี่ยถ้าเกิดสมมติตลาดย่อตัวลงมาจากประเด็นเรื่องของการเมืองเนี่ยเราแนะนำทยอยเข้าสะสมนะครับสะสมตัวไหนนะครับเรายังเน้นหุ้น
ครับ
Market Cap ใหญ่สภาพคล่องสูงอยู่นะครับ
อืม
Advance และ Gulf เนี่ยเรายังชื่นชอบมาในสัปดาห์ที่2และ3แล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยเนี่ย MTC นะครับถ้าเกิดสมมติช่วงกลางรายการใครจำกันได้นะครับนี่ MTC เนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่ม Finance นะครับกลุ่ม Finance เนี่ยก็มีโอกาสได้ sentiment เชิงบวกจากการที่เก็งกำไรกับการประเด็นนโยบายของนายกคนใหม่ที่จะมาจากพรรคต่างๆด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยฝากไว้นะครับ3ตัวในวันนี้นะครับ Advance MTC แล้วก็ Gulf